Hi ค่ะสาวๆ All Things Hair ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับออมนะคะ ซึ่งออมนะจะพาทุกคนมาทำผมทรงนี้เลยทุกคนเป็นทรงหางม้าสูงที่แบบมีความแบบเฮ้ยอินเตอร์สายฝอกรุบซึ่งทรงนี้นะคะ ความเก๋มันอยู่ตรงที่ว่าถ้าเราทำหน้าแบบ fierce ๆแบบนิ่งๆ มันก็จะดูแซ่บดูเป็นสายฝอแต่ถ้าสมมติว่าเราแบบยิ้ม อะไรเงี้ยมันก็จะดูสดใสเป็นสาวหวานน่ารัก คือเป็นลุคที่ 2 in 1 เลยทุกคน และอีกอย่างหนึ่งก็คือเซเลบดาราฝั่ง A-list คือทำเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเคนดันเบลล่าอารีนาทรงนี้คือแบบ signature อารีนาเลยนะ คือแบบอีกหลาย ๆ ท่านมาก ๆ ที่เขาทำทรงนี้กันนะคะ บอกเลยว่าเป็นทรงที่ฮิตแล้วก็แบบติดเทรนด์และใครก็คือสามารถทำได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนคนไหนนะคะ อยากรู้ทรงไหนอะไรไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง All Things Hair ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด trick ดีๆ แล้วก็คลิปเด็ด ๆ กันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำผมกันนะคะออมขอมาบอก trick เด็ด ๆ ในการลดรังแคกันก่อนค่ะ ด้วยตัวนี้เลย
Clear Advanced Anti Hair Fall สูตรขมิ้นชันและ Avocado Essence นั่นเองค่ะ ตัวเนื้อของเขาเนี่ยนะคะจะเป็นแชมพูเนื้อเจลที่จะผสานพลัง Dual Action เพื่อลดการขาดการหลุดร่วงของเส้นผม แล้วก็ปัญหารังแคที่กวนใจนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมจากสมุนไพรขมิ้นชันนะคะ เพื่อปกป้องหนังศีรษะให้แข็งแรง ลดผมขาดหลุดร่วง ขจัดรังแค แล้วก็ยังมีสารสกัดจาก Avocado Essence ที่จะช่วยบำรุงลึกถึงโคนผมให้ผมที่งอกใหม่เงางาม แล้วก็ดูสุขภาพดีด้วยค่ะ มั่นใจ 100% ด้วยผมแข็งแรงนะคะ แล้วก็รังแคไม่ย้อนกลับมาอีกค่ะ
พอผมสวยแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะไปทำทรงผมสวยๆ เพื่อถ่ายรูปเก๋ๆกันได้แล้วค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะแบ่งผมด้านหน้าไปทางใดทางหนึ่งที่ทุกคนถนัดนะคะ หลังจากนั้นก็จะนำยางมัดผมนะคะ มามัดเก็บไว้นะ ไม่ให้บังตาเรานะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำการมัดผมครึ่งหัวแบบสูงนะคะ คือยิ่งสูงยิ่งสวยเลยตามในคลิปได้เลยนะคะ เก็บผมให้เรียบร้อยด้วยนะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะแบ่งผมบางส่วนของหางม้าที่เรามัดขึ้นไปนะคะ มาม้วนเก็บยางมัดผมให้มันดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้สเปรย์หรือว่าเจลนะคะ ตามที่เพื่อนๆมีเลยเก็บไรผมให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนำผมด้านหน้าที่เรามัดไว้นะคะ มาปัดไปด้านที่ทุกคนมั่นใจนะ แล้วก็นำกิ๊บดำนะคะ มาติดผมที่เก็บไว้เนี่ยที่ด้านหลังหูเลยนะคะ แล้วก็ใช้สเปรย์จัดแต่งทรงได้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะม้วนผมหางม้าเนี่ยให้มันเข้าดูงุ้มๆนะคะ แล้วก็ผมที่เหลือจากด้านล่างเนี่ยให้ม้วนออกให้เหมือนเป็ดนะคะ ตามในคลิปที่ออมทำให้ดูเลยค่ะ
เรียบร้อยนะคะ ความเลิศของทรงนี้ก็คือเจ้าหางม้าสูงเนี่ยจะช่วยอำพรางให้ใบหน้าดูยาวดูเรียวขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญใครที่หน้าผากกว้างไรผมน้อย สามารถดึงช่อผมปาดลงมาปกปิดความกว้างได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เห็นไหมคะพอทำหน้านิ่งก็จะดู fierce เก๋ขึ้นมา หรือว่าถ้ายิ้มหวานๆก็คือลูกคุณหนูสวยหวาน หรือว่าถ้าติดกิฟแล้วก็เพิ่มเครื่องประดับนิดหน่อยเนี่ยก็คือพร้อมออกไปปาร์ตี้เขาดาวหรือว่าปาร์ตี้ christmas กันได้เลยค่ะ
เรียบร้อยค่ะทุกคนเป็นทรงที่ทำไม่ยากแล้วออมเชื่อว่าทุกคนทำตามได้แน่นอนนะคะ ได้ทั้งความหวานได้ทั้งความแซ่บเป็นแบบหวานซ่อนเปรี้ยวได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูคลิปไหนอะไรไงก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ วันนี้ออมต้องลาทุกคนไปแล้วนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ